เฮ้ยลุงแกเห็นไหมผู้ชายคนเมื่อกี้อะหล่อมากเลยนะแกว่าปะ
คนไหนอ่ะใช่คนที่เล่นบาสปะ
ไม่ใช่คนนั้นก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าเราหมายถึงคนที่เล่นกีตาร์อะ
คนนั้นก็ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าเราว่ายังไม่ใช่อ่ะ
อืมแล้วข้าต่อไปเราเรียนอะไรอ่ะ
เห็นเพื่อนบอกว่าเรียนแลบนะ
อ๋องั้นไปเลยปะ
อ้าวใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย
เออใช่สงสัยที่บ้านสร้างน้ำใช้ได้เองมั้งถึงไม่รู้จักคุณค่าเนี่ย
น้ำเราไปเอาป้ายมาติดตักเตือนกันดีไหม
ฟ้าแกก็พูดง่ายเกินไปถึงแม้ว่าจะมีป้ายอะถ้าคนมันไม่มีจิตสำนึกอะมันก็ทำไปเท่านั้นแหละ
เออรู้วันนี้กินชาบูที่ไหนอ่ะ
ไปอีกแล้วเหรอเมื่อวานก็ไปมาแล้วนี่
เมื่อวานเพิ่งไป ไปทำอะไร
ฝน ลุง ถ้าจะคุยกันอ่ะก็ช่วยปิดน้ำก่อนได้ไหม
สรุปไปกินร้านไหนอ่ะ
นี่ไม่ได้ยินที่พายุบอกเหรอ ถ้าจะคุยกันก็ปิดน้ำ มันเปลืองเข้าใจไหม
แล้วมายุ่งอะไรด้วยอ่ะเปิดน้ำแค่แป๊บเดียวคุยกันแป๊บเดียวค่าไฟก็ขึ้นไม่กี่บาทปะ
นี่ถึงไม่ได้เป็นคนจ่ายก็ต้องประหยัดสิรู้จักไหมคะว่ารับผิดชอบต่อสังคมเรื่องแค่นี้ต้องให้บอกด้วยเหรอ
แล้วไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้น
โอ้ยฟ้าแกอย่าเป็นคนดีมากเกินไปได้ปะ
ฝนแกทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ก็ต้องช่วยกันประหยัดน้ำไหม อย่าเห็นแก่ตัวดิ
แล้วเราจะทำไปเพื่ออะไรวะ
ถ้าอยากประหยัดมากอะนะ ก็ไปล้างเองจะได้ไม่เปลืองไง ไปเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยว พวกแกยังล้างไม่เสร็จเลยนะ
ก็ไม่ได้ยินที่พวกมันพูดเมื่อกี้หรอ ไปเช็ดหูบ้างนะ ว่ามันบอกว่าไม่ให้ทำ ก็ไม่ทำแล้วไง
เท่าที่ฟังอ่ะ ก็ไม่มีใครห้ามแกล้างนะ ก็แค่ให้ปิดน้ำแค่นั้นเอง
กวนตีนเหรอ
ก็แค่บอกดี
ลุงนภากับฟ้านครมาพบคุณอะ
เฮ้ยแกครูเรียกอะ
ลุงนภาฟ้านคร พวกเธอสองคนสอบตกรายจุดนะ ครูจะให้พวกเธอทำความสะอาดห้องแลบเป็นการแก้ แล้วตอนเย็นครูจะมาเช็ค
ค่ะ
เฮ้ยแกคนอย่างฉันเนี่ยนะสอบไม่ผ่านครูตรวจข้อสอบผิดปะเฉลยผิดแหละ คือฉันแบบเช็คมากๆเลยนะแก คือฉันจะสอบไม่ผ่านได้ไงแล้วฉันกับแกแค่สองคนน่ะ
เออ นั่นดิ รีบๆทำให้มันเสร็จเถอะ อ้าวทำไมน้ำไม่ไหลวะ
เฮ้ยแกเพื่อนบอกว่าท่อน้ำตึกเราแตกอะสงสัยเราต้องลงไปเอาน้ำข้างล่างจริงๆแล้วแหละ
แล้วมันแตกอะไรวันนี้วะ
นี่ถึงไม่ได้จ่ายก็ต้องประหยัดสิรู้จักไหมคำว่ารับผิดชอบต่อสังคมอะเรื่องแค่นี้ก็ต้องให้บอกด้วยเหรอ
ลุงปกป้องพี่ลุง ลุง ลุงช่วยด้วย
พร้อมยัง
เอาเลย
อ้าวใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย
อ้าว เออใช่สงสัยที่บ้านสร้างน้ำได้เองมั้งถึงไม่รู้จักคุณค่าเนี่ย
น้ำเราไปเอาป้ายมาปิดตักเตือนกันดีไหม
อุ้ยฟ้าแกก็พูด
อ้าวเมื่อกี้พี่พูดค่าไฟนะ
ไม่เป็นไรตัดตัดตัด
ไม่ต้องพูด เออ ไม่ต้อง
สรุปพี่จะให้พี่พูดไหม
ไม่ต้องพูด
ไม่ว่าออกมาเลยให้วนเดินเข้ามา อันนี้ถ่ายอยากให้วนเดินเข้ามาใช่ไหม
เออ
ต้องพูดกูกูเจ็บ
เฮ้ยมึงครูเรียกอ่ะ คนอย่างฉันเนี่ยนะสอบไม่ผ่านครูตาบอดหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือว่าตรวจข้อสอบผิดผิด
โอ้ ทำให้มันเจ็บเจ็บหูแล้วอะ แป๊บเดียวเอง ทำไมน้ำไม่ไหลวะ